ปีศาจครับ มั่นใจแค่ไหนครับ
ใจน้อยมากเลยครับ
อาจจะชนะนะ แต่ว่า
ชนะแต่ว่ายังไม่ขาดเท่าพวกผม
คงไม่ถึงเก้าอ่ะ
ครับ
ไม่ไหวแล้วลงไปเลยลงเลย
พร้อมไหมพร้อมไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยวันนี้เป็นไงบ้างคะพร้อมไหม
พร้อมครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ตายฮะ
ดูตายฮะ
ล้มฮะ เราต้องลงทุกแมตช์
เอานอนแผ่เป็นปลาดาวหน่อยแล้ว
ครับผมเช็คอินครับทีม A ครับวันนี้เช็คอินทีม A พบกับเลดแคปทีม A ครับผมนี่เป็นบรรดาทีม A สมาชิกเช็คอินฝากเนื้อฝากตัวนะครับให้กำลังใจทีม
ครับ
วันนี้มั่นใจเต็มที่ครับ ติดลบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจว่าเช็คอินจะอย่างน้อยที่สุดก็แพ้น้อยครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจ
แต่ไม่รู้ว่าผลออกมาไง ไม่ใช่สู้
ครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจค่ะเอาบีบประตูดีครับวันนี้
อันนี้เอา เสมอลูกเดียวพอ
เชิญเชิญ
โฆษกไอ้ตอง
สัมภาษณ์โฆษกเลยค่ะ
มีความรู้สึกยังไงที่ยิงน้อยกว่าทีวีครับ
เออ
ชนะสองนัดแล้วครับ
อ๋อ
ครับผมชนะแล้ว
เออได้ข่าวว่ามีศูนย์หน้ายิงแฮตทริกคนนึง
ใช่ครับ สุดยอดครับ ใครกันวะ เอ้ยคากาวะครับ
ใครกันวะ
ใครกันว่านี่เป็นญี่ปุ่น เป็นญี่ปุ่นป่ะคะ
ใครกันวะ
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 ใครวะ
ใครกันวะ
เล่นเล่นกล้องนิดนึงเล่นกล้องนิดนึง
ใครกันวะ
นำนำเข้ามาเลยแฮตทริกใช่ไหมแฮตทริกแรกในชีวิตหรือเปล่าหรือว่า
เข้ามาทางนิปปอน
อ๋อยิงบ่อยแล้วด้วยยิงบ่อยแล้วด้วย เดี๋ยว
นำเข้าไทยเอ็กนิปปอนเฟสครับ
คือการยิงแฮตทริกครั้งนี้มีทำให้ศูนย์หน้าคนหนึ่งไม่พอใจมาก เขาบอกตัวเองเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่ง
ใครวะ
ยิงเยอะมาก
เจสัน
ยิง
จะบอกว่า
เจสันมารัส
ในเอนามสมมุติ
จะบอกว่า
ตื้อตื้ออ๋อ
เอามานักบอลดีกว่าครับ
เออรู้สึกไงที่เตะออกนายครับผมเออคิดว่าพรุ่งนี้จะอยู่ในตำแหน่งอะไรต่อไป
ดูเพียนแพ้พร้อมไหมคะ
จุดยืนของสังคมอยู่ตรงไหน
ซ่อมจักรยานไปหรือยัง
ใส่ใส่เสื้อยับดีดีสนุกดี หมดละ
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้าย
เป็นหนองแผลเป็นหนองแผลผู้พองเป็นหนอง
เป็นหนอง
ใช้อะไรเร็ววิดีโอมาแล้ว
มา
นี่มันบอลนำสไตล์
บอลนำทรายโอปาบอลนำทรายโอโอ
โอ้ย
โอ้
ต่อเลยต่อเลยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายถ่าย
อนาคต
เรียบร้อย นัดหน้าไม่มีใครมาเชียร์แล้ว
ใครมาบ้างเป็นตัว
โอ้เจ็บ
อนาคตไม่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่ขออีกทีขออีกทีขออีกทีคราวนี้แบตไม่หมดแล้ว
นี่
เฮ้ย
อย่าอย่ากินเข้าไป
โอ้โห
ละมุนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่นี่มันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีหมุนหมุนนะหมุนหมุนต้องมีหมุนอย่างเงี้ยเออเออ
ใครเอาหุ่นขี้ผึ้งมา เคล็ดลับความเก่งกาจ
อ๋อ
อยู่ที่กระเป๋าใบนี้ครับ สามร้อยแถมอันนี้
ซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนใครซื้อให้ซื้อมายังไงทำไมถึงซื้อ
อ๋อพอดีไปทำพรบโลตัสเขาแจก
นี่จะเอาไปลงอะไรบ้างครับเนี่ย สื่อไหนครับวันนี้วันนี้ลางานมา
โอ้ย